เคยเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดกันไหมทุกคน วันนี้ OMG เรามีเรื่องราวสุดเหลือเชื่อจากประเทศเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่บนเทือกเขาสูง มาให้ทุกคนฟังกัน ลองไปฟังกันดูค่ะ และนี่คือประเทศภูฏาน ดินแดนแห่งความสุขที่มีความเชื่อลึกซึ้งเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด และที่นี่เองมีเรื่องราวของเด็กน้อย ที่ทำให้คนทั้งโลกต้องตกตะลึง ลองจินตนาการดูสิ เด็กน้อยวัยไม่กี่ขวบกลับพูดจาในสิ่งที่ผู้ใหญ่ยังต้องขนลุก พวกเขาเล่าถึงชื่อที่ไม่คุ้นเคย สถานที่ที่ไม่เคยไป และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะเกิดมาเสียอีก บางคนจำได้กระทั่งรายละเอียดการตายของตัวเองในชาติที่แล้ว มันเป็นไปได้ยังไง เด็กน้อยเหล่านี้อ้างว่า คือการกลับชาติมาเกิดใหม่ของบุคคลสำคัญ ที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ เมื่อพาเด็กๆเหล่านี้ไปยังสถานที่ที่พวกเขาอ้างถึงในชาติก่อน พวกเขากลับแสดงความคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ บางคนจำทางได้ราวกับเคยอยู่ที่นั่นมาทั้งชีวิต บางคนทักทายผู้คนที่พวกเขาเคยรู้จัก และบางคนสามารถบอกรายละเอียดส่วนตัวที่ไม่มีใครเคยบอกพวกเขามาก่อน เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่แค่นิทานปรัมปรา ในภูฏานมีเด็กหลายคนที่ได้รับการยอมรับจากชุมชนสงฆ์ว่าเป็นตุลกุ หรือผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ของครูบาอาจารย์ หรือบุคคลสำคัญทางจิตวิญญาณ พวกเขาไม่ใช่แค่จำได้ แต่เชื่อกันว่าจิตวิญญาณของพวกเขาได้เดินทางข้ามภพข้ามชาติมาเพื่อสานต่อภารกิจทางธรรม OMG เรื่องนี้มันจริงแล้วมันน่าทึ่งกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยใช่ไหมล่ะ คุณผู้ชมล่ะคะ เชื่อในเรื่องการกลับชาติมาเกิดกันบ้างไหม ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราว OMG อีกมากมาย